หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็นำข้อมูลเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift มาอัปเดตเพื่อนๆฟังอีกแล้วครับ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นการอัปเดตที่หลายๆคนนั้นรอคอยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต Patch Note สองจุดสาม ซี ระบบต่างๆ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Dev Diary ใน Patch สองจุดสี่ ว่าใน Patch สองจุดสี่ นี้จะมีอะไรถูกเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องไปดูที่ตัว Twitter ของคุณเบนโฟบกันก่อนเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าคุณเบนโฟบเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ดูแลและจัดการโดยตรงกับเกม League of Legends Wild Rift แล้วเขาทำการทวิตออกมานะครับ โดยข้อมูลดังกล่าวนั่นก็คือ สวัสดีทุกท่าน ถึงเวลาสัปดาห์ของ Dev Diary Week ในสุดนะครับเราก็จะมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาที่กำลังจะมาในเร็วนี้ รวมถึง behind the scene หรือก็แปลว่าเบื้องหลังแหละครับ เกี่ยวกับเรื่องของคลิปวิดีโอต่างๆ และคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะถูกเข้ามาเพิ่มในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งข้อมูลก็มีการเขียนชัดเจนนะครับว่าในช่วงวันเวลาต่างๆ จะมีกำหนดการออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งกำหนดการต่างๆ จะเป็นตามนี้ครับ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ตอน เจ็ด พี เอ็ม จะมีการอัปเดต Patch Note สองจุดสาม สี่ วันที่ สิบสี่ ตอน เก้า เอ เอ็ม จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Rank Season สอง และ Season สาม วันที่ สิบหก กรกฎาคม ตอน แปด เอ เอ็ม จะมีการปล่อยคลิปวิดีโอ Dev Diary Patch สองจุดสี่ ในวันที่ สิบหก สี่ พี เอ็ม จะมีการปล่อยเกี่ยวกับเรื่องของคลิปวิดีโอ Dev Diary แบบเบื้องหลังของ Event Wild Rift วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ตอน เก้า เอ เอ็ม ก็จะมีการปล่อยข้อมูล Wild Rift Real Talk เดือนกรกฎาคม ซึ่งเรื่องที่เขาจะโฟกัสนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Matchmaking และอื่นๆอีกมากมาย และภายในเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะมีข้อมูลหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Wild Rift Esport ระบบ rank แบบใหม่ รวมถึง Wild Rift Patch สองจุดสี่ Item Preview ไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นในส่วนของทวิตที่มีการแปลแล้วนะครับผมซึ่งผมจะมีการจัดเรียงเวลาใหม่ทำให้หลายๆคนนั้นได้เข้าใจมากขึ้นจะได้ไม่งงนะครับงั้นเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปลให้วันเวลาเนี่ยมันเป็นในเวลาไทยนะครับเพราะเกิดว่าเราพูดแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับงั้นมาฟังอีกรอบนะครับว่าในแต่ละวันนั้นจะมีอะไรถูกปล่อยออกมาบ้างนะครับในวันที่ สิบสี่ ตอน เก้าโมงเช้าจะมีการอัปเดต Patch Note สองจุ จุดสาม ซี ในวันที่ สิบห้า ตอน ห้า ทุ่ม จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องระบบ rank ในซีซั่นสอง และซีซั่นสาม ในวันที่ สิบเจ็ด ตอน สี่ ทุ่ม จะมีการปล่อยคลิปวิดีโอ Dev Diary Patch สองจุดสี่ และในวันที่ สิบเจ็ด ตอน หกโมงเช้านะครับ ก็จะมีการปล่อยเบื้องหลังของ Wild Rift Event ตามมาทีหลัง วันที่ สิบแปด ตอน ห้า ทุ่มนะครับจะมีการปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับ Wild Rift Real Talk ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Matchmaking แล้วก็อื่นอีกมากมาย และภายในเดือนนั้นนะครับก็จะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Wild Rift Esport ระบบ rank แบบใหม่ และ patch สองจุดสี่ Item Preview นะครับก็เป็นการกำหนดการอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอะไรใหม่ๆ ถูกเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ส่วน patch อัปเดต สองจุดสี่ นะครับทุกคนก็น่าจะทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับช่วงประมาณปลายเดือน และตัวละครสำคัญครับที่จะเข้ามานั่นก็คือตัวของอาร์คชันรับรองนะครับว่าตัวละครนี้มาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลถูกเพิ่มเข้ามาครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทาง Twitter ของ League of Legends Wild Rift ในฝั่งของรัสเซียเนี่ยครับได้ทำการปล่อยภาพหนึ่งภาพออกมาครับ ซึ่งภาพดังกล่าวนะครับผมก็เป็นการ buff nerf ตัวละครใน patch สองจุดสามสี่ งั้นข้อมูลในส่วนนี้นะครับจะเป็นการพูดถึง patch สองจุดสาม ซี แบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรูปภาพดังกล่าวมีอะไรกันบ้างนะครับ มีการ buff ตัวละคร สาม ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของลีโอนาตัวของลาคานและ rune Pathfinder ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็น่าจะวิเคราะห์ง่ายๆนะครับเพราะว่าตัวของลีโอนานะครับตอนนี้ตก meta ไปแล้วแทบจะไม่มีคนหยิบมาเล่นเลย เพราะตัวของลีโอนานะครับถึงแม้ว่าจะมี skill ซี ซี ที่ดีซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าความแข็งแกร่งของเธอนั้นยังไม่เพียงพอสำหรับการเล่น support ในปัจจุบันนี้นะครับว่าตัวละครใหม่อย่างตัวของเซนนาหรือว่าจะเป็นบรอมนะครับก็ยังคงครอง meta อยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการ buff ตัวของเลียวน่าให้น่าเล่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่น่าหยิบใน patch ต่อไปก็ได้ ส่วนตัวของราคานะครับก็ยังเป็นเหตุผลเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยยกให้มันเป็นตัวละคร tier S อีกหนึ่งตัวนะครับผมเพราะว่าความคล่องตัวการเปิด fight แล้วก็จังหวะพลิกผันที่พี่แกทำออกมาได้ดีมากๆเนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าตัวของราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า patch หน้าเนี่ยมีการถูกเพิ่มเติมเข้ามาถึงความสามารถต่างๆ บอกเลยครับว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าหยิบสุดๆใน patch ต่อไปครับ ส่วนตัวของ rune Pathfinder นะครับ ผมมองว่า rune นี้สมควรที่จะได้ buff จริงๆครับ เพราะว่ามี rune หลาย rune นะครับผมที่มีความสามารถที่มากกว่า แล้วก็น่าหยิบมากกว่า แล้วก็ rune ตัวนี้นะครับผมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพียงแค่ไม่ไม่เยอะมากครับ แล้วมองว่าหยิบมาไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่จึงทำให้หลายคนนะครับเลือกที่จะไม่ยอมจะหยิบมา ดังนั้นนะครับผมการ buff ครั้งนี้อาจจะทำให้ rune ตัวนี้น่าหยิบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาในฝั่งของการโดน nerf กันบ้างครับ ตัวละครที่โดน nerf นะครับผมมีทั้งหมด เจ็ด ตัวละครด้วยกัน นั่นก็คือตัวของอามูมู บรอม อีฟลีน แอสเรียล ฟิโอลา จันนา และโซนาครับ ทั้ง เจ็ด ตัวละครนี้นะครับผมผมพูดเลยว่าก็มีหลายตัวละครที่ เข้าใจได้นะครับ แต่ว่าก็มีบางตัวละครที่ไม่รู้ว่าจะ nerf ทำไมอีกนะครับ อย่างตัวของอามูมูนะครับ ตอนนี้พูดตรงๆว่าถึงแม้ว่า skill ultimate ของมันเนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่ต้องพูดตรงๆว่าในปัจจุบันนี้คนเล่น rank เนี่ยที่หยิบมาเป็นตัวของอามูมูเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ผมบอกได้เลยว่านับตาได้เลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอน้องด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นจุดจุดนี้ก็ยังงงๆอยู่สำหรับการ nerf ครั้งนี้นะครับ ส่วนตัวของบรอมนะครับผมอันนี้พูดตรงๆว่าเป็นตัวละครที่น่าจะโดน nerf ครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทมากนะครับใน rank ในปัจจุบันนี้การหยิบบรอมมาเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย เพราะว่าความสามารถในความถึกเอยการเปิด fight การมี ซี ซี ในเลนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับตัวของบรอม ดังนั้นจะโดน nerf มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนตัวของอีฟลีนนะครับก็โดนอีกแล้วนะครับแต่ว่าจะโดนหนักน้อยอะไรยังไงแค่ไหนนะครับอันนี้ยังไม่ทราบได้แต่พี่แกนะครับผมก็อย่างที่ว่าแหละคนช่ำๆนะครับถ้าเกิดว่าสามารถหลบไปฆ่าได้อะไรแบบนี้ก็อาจจะน่ากลัวนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเหมือน Wild Rift จะไม่รักตัวของอีฟลีนนะครับแหมก็รอโดน nerf มา สองสาม patch เลยเนาะ Azriel Azriel นะครับเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ค่อนข้างโหดเลยใน patch ปัจจุบันนี้ เพราะว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทมากๆเลยนะครับ คือตอนนี้ตัวที่ครอง meta อยู่คือตัวไคสะนะครับ ส่วนตัวแอสเรียลนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถนำมาต่อกรได้บ้างนะครับ อย่างน้อยๆก็คือทำให้สามารถที่จะ slow ได้ หรือว่าเป็นตัวละครเติม damage แบบระยะไกลๆได้นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปล้วงต่อต่อศัตรูก็มีสิทธิ์ในการชนะได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นการ nerf อันนี้ถือว่าเข้าใจได้ครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือฟิโอลาในที่สุดนะครับตัวละคร god tier จริง ๆ ของบารอนเลนนะครับนั่นคือตัวของฟิโอลาเนี่ยในที่สุดนะครับก็จะโดน nerf แล้วนะครับส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงจะโดน nerf อันนี้ไม่ต้องไปหาหรอกครับผมคือตัวฟิโอลามันน่าโดน nerf อยู่แล้วครับมันโกงมากๆนะครับสำหรับผม ดังนั้นการ nerf ฟิโอลาเป็นอะไรที่สมควรมากๆครับสำหรับเลนบารอน ตัวละครต่อไปครับเป็นตัวละคร support นั่นคือจันน่าจันน่านะครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาใน patch ก่อนๆนะครับแต่ว่ายังไงในการแข่งตอนนี้นะครับตัวของจันน่าเองก็ยังเป็นตัวละครที่มีการหยิบมาเพื่อป้องกันตัวของ เอ ดี ซี การจัดการเกี่ยวกับ fight หรือว่าการเพิ่มเกราะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถต่อสู้ใน fight หรือว่าอยู่ในเลนได้สบายมากยิ่งขึ้น และการที่ nerf ตัวของจันน่าเนี่ยก็อาจจะทำให้ meta เปลี่ยนแปลงได้อีกเล็กน้อยครับ และตัวละครสุดท้ายนะครับนั่นก็คือโซน่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าโซน่าเนี่ยมันไปโหดตอนไหนนะครับเพราะพูดตรงๆว่าผมไม่เคยเจอใน rank เลยน้อยมากๆเลยนะครับผมคนที่หยิบมาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหไม่รู้จะหยิบตัวไหนมาแล้วนะครับเพราะตัวของโซน่าเนี่ยพูดตรงๆเลยว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมถ้าจะหยิบโซน่าเนี่ยหยิบเป็นตัวของเซราฟีนน่าจะยังดีกว่านะฮะแต่อย่างว่าแหละครับผมก็ต้องรอดูนะว่าใน patch สองจุดสาม c นั้นจะมีการปรับ skill หรือว่าการ nerf ตัวของโซน่าอย่างไงนะครับมาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างครับตอนนี้ไอเทมนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สาม ไอเทมด้วยกันนะครับนั่นก็คือไอเทมอย่าง Frozen Heart นะครับ Frozen Heart นะครับพูดตรงว่าเป็นไอเทมที่ดีนะครับผมแล้วการที่ครั้งนี้นะฮะมีการ buff ขึ้นมา ก็น่าจะทำให้ไอเทมนี้น่าหยิบมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่า slow ศัตรูก็ได้เลือดก็ได้เยอะนะครับน่าจะเป็นไอเทมที่ทำให้แท้งหลายคนน่าจะเลือกหยิบออกมาบ้างนะครับส่วนไอเทมที่โดน nerf นะครับนั่นก็คือไอเทมสะท้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกราะสะท้อนเล็กหรือว่าจะเป็นเกราะสะท้อนใหญ่นะฮะซึ่งก็คือตัวของ Bramble Vest นะฮะแล้วก็ตัวของ Thornmail นั่นเอง ซึ่งจะโดน nerf ลงไปยังไงก็ต้องรอดูใน patch ของวันพรุ่งนี้นะครับและ skin ที่ถูกเพิ่มเข้ามา สี่ skin นะครับนั่นก็คือ skin ของ Battle Academy ทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Azriel Katarina Lux และสกินสุดท้ายนะครับ อย่าง Battle Processor Grave นะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch สองจุดสามสี่ นี่เอง ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าใน patch สองจุดสามสี่ นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นตัวเลขยังไงเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ยังไงผมเจมส์ Jinzwaru ก็ทำการแปลไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เตรียมตัวให้ดีสำหรับ patch สองจุดสามสี่ ที่กำลังจะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับผมขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับผมกับ ChiliPay ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของไลน์บนหน้าจอนี้ก็สามารถ add ไลน์เลยนะครับเติมที่นี่นะครับรับรองว่าสะดวกกว่า แล้วก็เติมได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเติมแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า